ค่าย WhatTheDuck เองเนี่ยน้อยมากเลยในการที่แบบจะประสบความสำเร็จในการทำแคมเปญกับ TikTok เราก็พยายามทำความเข้าใจกับ TikTok แล้วก็อีเวนต์ว่าเราคุยกับทาง TikTok โดยตรงด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรร่วมกันได้บ้าง การสร้างสรรค์งานของคุณการ make sure ว่างานคุณเป็นงานที่คุณชอบที่สุด เป็นเรื่องที่คุณอยากจะเล่าออกไป ให้กับคนอื่นฟัง เป็นงานที่คุณอยากจะเอาให้คนฟังเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่คุณ control ได้ มันเป็นสิ่งเดียวที่คุณ control ได้ ซึ่งค่ายก็ยกตรงนี้ให้คุณเป็นคน control อยู่แล้ว
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากโลกดิจิตอลครับนั่นก็คืออุตสาหกรรมเพลงเมื่อก่อนเรามีเทปคาสเซ็ตต่อมาเรามี CD ครับแล้วก็ยุคนี้เรามี streaming เรามี TikTok เรื่องนี้ครับอุตสาหกรรมนี้ได้รับผลกระทบอย่างไร เราต้องไปคุยกับพี่มอยครับสามขวัญตันสมพงษ์ Managing Director ของ What the Duck ครับโอเคพี่มอยสวัสดีครับ
ครับ
พี่มอยก่อนอื่นเลยครับประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย
ครับ
อุตสาหกรรมเพลงมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนไป มันก็เปลี่ยนไป มันก็พูดลำบากนะพี่จริงๆแล้วว่ามันจะเปลี่ยนไปเยอะมันจะน้อยยังไงคือเราแต่เราก็อยู่ในช่วงตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำงานเราก็เริ่มสนใจในการฟังเพลงเราก็เริ่มมาจากการฟังอย่างที่รู้ว่าเทป ซีดีใช่ไหมแล้วก็เป็นช่วงของซีดีเถื่อนใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นโลกที่เราก็ยังงงๆว่าเฮ้ยมันจะดิจิตอลยังไง iTunes เข้ามา คนไทยเริ่มเมื่อ iTunes จะไหวไหม เริ่มมี ซีดีเถื่อนขายไม่ได้แล้วเริ่มฟังเพลงใน MP3 YouTube ไล่มาจนตอนนี้ก็ทุกคนก็ฟังเพลงใน Spotify YouTube Music Apple Music ก็เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอะ behavior ของคนฟังด้วยหลายๆอย่างผมว่าคงไม่ใช่แค่เรื่องการฟังเพลงเดียว ใช่ไหมมันก็ผมว่ามันน่าจะเกือบ ทุกวงการเลยที่มันเกิด การเปลี่ยนแปลง ก้าวกระโดดมากๆด้วยเทคโนโลยีต่างๆ
โควิดมาเราจัดคอนเสิร์ตไม่ได้เราออกไปโปรโมทผลงานไม่ได้ช่องทางดิจิตอลมันช่วยเราไหมฮะ
ผมว่าตลอดเกือบ10ปีที่ผ่านมาทุกๆค่ายนะโดยเฉพาะค่ายเราหรือเกือบหลายๆค่ายเนี่ยผมว่ารายได้หลักๆของค่ายเพลงและศิลปินเนี่ยอาจจะมาจาก งานจ้างนะงานจ้างในที่นี้ก็คือไปเล่นตาม outlet ตามสถานที่ต่างๆร้านผับบาร์ต่างๆรวมถึง music festival ต่างๆอันนี้คือรายได้หลักของทั้งศิลปินและค่ายเพลงเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วรายได้ดิจิตอลจากรายได้เพลงจากทางดิจิตอลในช่องทางดิจิตอลมันเริ่มมีมาตั้งประมาณผมเชื่อว่าถ้าในเมืองไทยประมาณสัก10ปีแล้วYouTube เริ่มเข้ามาจริงจังในเมืองไทยมาเปิดออฟฟิศในเมืองไทยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ 4-5 ปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นมี Apple Music Spotify มาเปิดตัว Official อย่างเป็นทางการเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเรามี JOOX ใช่ไหมแล้วก็มี แอปพลิเคชัน streaming หลักอื่นๆด้วยทั้งของจีนของเกาหลีเริ่มเข้ามาเมืองไทยอย่างจริงจัง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นตัวเลขที่มันค่อยๆโตขึ้นทุกปีผมยังแอบดีใจนะยังคุยกับคนในค่ายว่าเราโชคดีถ้าเราเจอโควิดในสถานการณ์ที่เรายังไม่มีรายได้จากช่องทางดิจิตอลเลย ผมเชื่อว่าหลายๆค่ายอาจจะรวมถึงเราด้วยอาจจะต้องแบบขอปิดก่อนก็ต้องชื่นชมเทคโนโลยีด้วยชื่นชมน้องๆคนรุ่นใหม่ด้วยที่ผมว่าเขาเกิดมาพร้อมกับไม่ใช่คนอย่างพวกเราอะ
เป็น digital native
ที่เขารู้แล้วว่าถ้าเขาอยากได้คอนเทนต์ที่ดี เขาต้องเสียตังค์แล้วก็ต้องขอบคุณ ผมว่าพวก แพลตฟอร์มต่างๆที่พยายามศึกษาทำราคาให้มันเหมาะว่าเฮ้ยในตลาดเมืองไทยเนี่ยราคาเท่าไหนที่มันควรจะเหมาะสมให้กับน้องๆหรือคนผู้บริโภคสามารถยอมที่จะจ่ายเงินได้มันก็เลยเริ่มดีขึ้นแล้วมันก็ผมเชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละ
แปลว่าวิธีคิดเราในฐานะค่ายเพลงมันก็เปลี่ยนไปด้วยเมื่อพอดิจิตอลเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อก่อนเราต้องออกซีดีก่อนต้องโปรโมทผ่านวิทยุก่อนเดี๋ยวนี้
ครับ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 
โปรโมทผ่านโซเชียลโปรโมทผ่าน TikTok มันก็เลยทำให้ วิธีคิดต้องเปลี่ยนไปด้วยครับ
ก็ด้วยซึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วเพราะว่าบางทีเนี่ย พอพูดถึง TikTok เนี่ย จริงๆ TikTok ก็เพิ่งเข้ามา ไม่นานจริงๆเขาเข้ามาสักพักแต่เขาเพิ่งมาแบบบูมมากๆช่วงโควิดใช่ไหมฮะมันก็เพิ่งเปลี่ยนไม่นานดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกวิธีการทำการโปรโมทศิลปินหรือเพลงหรือการทำ marketing ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องถูกเปลี่ยนแปลง เกือบตลอดเวลา ตามแต่ผู้บริโภคเขาสนใจอะไรอยู่
พอ TikTok เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้วิธีการเลือกเพลงหรือแม้แต่วิธีการสร้างสรรค์เพลงเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมครับแบบต้องมีท่าเต้นหรือต้องมีท่อนฮุกที่เอาไว้เต้นใน TikTok ไหม
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมว่าทุกๆค่าย ก็คุยกันนะ แต่ผมว่าอาจจะ สำหรับค่าย WhatTheDuck เองเนี่ยหรือกับทีมเราเนี่ยเราก็พยายามแหละเพราะเราก็รู้สึกว่าโหช่วงนี้แบบ TikTok เขา เข้ามามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มีผลเหมือนกันในการทำงานหรือในการเป็น tool อย่างหนึ่งในการที่ช่วยโปรโมทเพลง เราก็พยายามทำความเข้าใจกับ TikTok แล้วก็อีเวนต์ว่าเราคุยกับทาง TikTok โดยตรงด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรร่วมกันได้บ้างแต่คำถามที่บอกว่าเฮ้ย เราเคยเอาเรื่อง TikTok เนี่ยมา consider ว่าเฮ้ยศิลปินควรจะแต่งเพลงให้มันเหมาะกับ TikTok แพลตฟอร์มไหมควรจะทำท่อนหรือคิดท่อนที่มันเต้นได้เงี้ยผมเชื่อว่า เกือบทุกค่ายหรือเกือบทุกศิลปินน่ะน่าจะมีเรื่องการที่แบบ discuss หรือคุยเรื่องนี้กันมาแล้วบ้างแล้วจากประสบการณ์ของค่ายเราโดยเฉพาะเนี่ยค่าย What The Duck เองเนี่ยน้อยมากเลยในการที่แบบจะประสบความสำเร็จในการทำแคมเปญกับ TikTok มันไม่ work เท่าที่เราควรจะคิดว่ามันควรจะได้รับแต่กลายเป็นว่าบางเพลงเนี่ยที่เราไม่ได้คิดอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า ลองดูแล้วก็ work หลายๆเพลงที่มันช่วยให้ศิลปินในค่ายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยผมว่าช่วยมาจาก TikTok แต่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แปลว่าวันนี้ศิลปินรุ่นใหม่ๆเองเขาต้องกลับมาโฟกัสที่คุณภาพของผลงานไหมหรือว่ากลับมาโฟกัสว่าเอ้ยไอ้เพลงที่เขาทำเขาต้องชอบก่อน
ทั้งสองอย่างคือว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถ control ได้เราคุยกับศิลปินในค่ายเรารู้สึกว่าการสร้างสรรค์งานของคุณการ make sure ว่างานคุณเป็นงานที่คุณชอบที่สุดเป็นเรื่องที่คุณอยากจะเล่าออกไป ให้กับคนอื่นฟังเป็นงานที่คุณอยากจะเอาให้คนฟังเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่คุณ control ได้มันเป็นสิ่งเดียวที่คุณ control ได้ซึ่งค่ายก็ยกตรงนี้ให้คุณเป็นคน control อยู่แล้วดังนั้นนะคุณควรจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแต่ถ้าจุดเริ่มต้นคือเรื่องงานเรื่องเพลงของคุณมันคุณยังไม่ชอบเลยอ่ะ มันก็ลำบากกลายเป็นว่าเพลงที่คุณปล่อยไปก็อาจจะไม่ได้ชอบมากแล้วยิ่งไม่ success อีกโอ้โหนี่ไปกันใหญ่
พอดิจิตอลมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วครับ What The Duck วางแผนหลังจากนี้ยังไงบ้างฮะ
จริงๆอย่างที่บอกแหละว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วเราโอเคเราอาจจะมีวางแผนกันไว้บ้างในเชิงของlong term short term goal ของแต่ละศิลปินที่เราได้วางแผนกันไว้ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่เราตอนนี้ที่เราต้องโฟกัสมากๆก็คือเรื่องเทคโนโลยีต่างๆในการที่เอาเข้ามาช่วยแหละผมว่าเรื่องการ เข้าถึงข้อมูลต่างๆของ Data หลังบ้านของศิลปินต่างๆซึ่งเราก็อาจจะต้องมีทีมงานที่เอาข้อมูลพวกนี้มาช่วยวิเคราะห์แล้วก็เอากลับมา ปรับปรุงวิธีการทำงานของการสร้างผลงานบ้างวิธีการทำงานของการทำแคมเปญต่างๆว่าเฮ้ยเราปล่อยออกไปแล้วเนี่ยคนเป็นยังไงคนฟังเพลงจริงๆแล้วที่เราคิดไว้ เฮ้ยจริงๆ คนฟังเพลงอยู่แม่งอยู่ต่างจังหวัดว่ะ มันอาจจะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามาใช้ในการทำงานต่อทั้งนั้นเราอาจจะต้องเริ่มไปทัวร์ต่างจังหวัดก่อนไหมผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ What The Duck กำลังพยายามอยากจะออกไปข้างนอกด้วยซึ่งอันนี้เราก็พยายามมาแล้วแหละแต่ตอนนี้ผมคิดว่าหลังจากโควิดมันเรียบร้อยแล้วเราสามารถเริ่มเดินทางกันได้เนี่ยผมว่า ปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่มเห็นไม่คงไม่ใช่ค่าย What The Duck อย่างเดียวผมเห็นว่าหลายๆศิลปินเลยซึ่งมันก็มีตัวอย่างหลายๆคนแล้วที่เขาสามารถกล้าออกไปสู่ตลาดอินเตอร์ได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลยฮะในตอนนี้ที่มันทำให้ วงการ entertainment โดยเฉพาะวงการเพลงเรามันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
โอเคครับสุดท้ายพี่มอยมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่แบบเอ้ยเขาอยากโตขึ้นมาเป็นศิลปินหรือแม้กระทั่งแบบศิลปินเองที่เขาอยากจะปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิตอลเนี่ย
ผมว่าเรื่องที่มันหนีไม่ได้เลยก็คือการที่ต้องทำความเข้าใจกับ ดิจิตอลหรือโซเชียล media ecosystem ต่างๆมันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียวนะตลาดต่างประเทศเอยเนี่ยการที่เราไม่มีตัวตนในโลกของดิจิตอลเลยหรือโลกของเขาเรียกอะไรพวกโซเชียล media ต่างๆเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยเขาแทบจะไม่เซ็นสัญญากับคุณเลยเรามองข้ามตรงนี้ไม่ได้มันเป็นสิ่งที่สุดท้าย เราก็ต้องอยู่กับตรงนี้แฟนเพลงหนูอยู่แฟนเพลงคุณอยู่ตรงนี้ มันก็ต้องทำความเข้าใจกับมันอันนี้สำคัญครับ
ได้ครับพี่มอยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเพลงว่าโลกดิจิตอลมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ได้เลยครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ